เพื่อนๆ คะ วันนี้ caggioni ค่ะ จะมาสาธิตการตั้งรหัสกระเป๋าเดินทางแบบซิป ดันตัวล็อกค้างและตั้งรหัสค่ะ วิธีง่ายๆ สามารถรับชมและทำตามขั้นตอนในคลิปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ โดยส่วนมากรหัสแรกเริ่มจะเป็นที่ ศูนย์ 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 ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้ดันตัวล็อกนะคะ ไปตามลูกศรขึ้นแบบนี้แล้วกดค้างไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ การตั้งรหัสใหม่ค่ะ ตัวอย่างเช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จากนั้นนะคะ ให้ปล่อยตัวล็อกที่กดค้างไว้ออกค่ะ เพื่อนๆสามารถทดสอบรหัสที่ตั้งไว้ว่าใช้งานได้จริงหรือไม่นะคะ โดยการลองเลื่อนรหัสไปที่เลขอื่นค่ะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าไม่สามารถเปิดได้ค่ะ สำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือว่าจะคอมเมนต์นะคะในเรื่องของคำถามก็ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ